เฮ้ย สบาลาเฮวทุกคน สบาลาเฮว โอ้ โอ้ย เขียว โย่ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องซอนทำเฉยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาจับปลากัด จับปลากัดอีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูหมาย นี่นะหมายทุกคน นี่ชะหมาย ไปจับ โทรศัพท์จะตกน้ำแล้วทุกคน หาวอดก่อน ขั้นตอนแรก หาวอด หาวอด ไม่ต้องหาเลยนะทุกคน นี่ 11 ตัว ลงจับดีกว่าทุกคน เอาล่ะ ไม่ได้ ชิบหายทุกคน ปลาไปไหนหมด จับไม่ได้ทุกคน เขามาจับแล้วไหม ทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้แล้วทุกคน โอ้ย เขียว เขียวเลยทุกคน นี่ นี่ เห็นไหม มันยากนะ ไม่ได้ปลาที่ไอ้นั้นคาดหัวมา นี่ สวย ตัวแรก เขียว ไม่ได้ทุกคน วางไป โอ้ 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 คนไปดูด้านนู้นกัน นู่นด้านนู้น ริมสุด ปลาไปนี่มั้ย นั่น แต่ปลาด้านนี้ไม่มีวะ วังนี้ไม่มีนะคุณ แต่มันวังเดียวกันไหมทุกคนดู เห็นไหม วังเดียวกัน แต่ไม่มีปลาตรงนี้ ลูกมันก็ไม่มี โอ้ย ลื่นเลย โอ้ย ปลาไปไหนอะทุกคน เห็นไหม ไม่มี ไม่มีจริงนะ มีปลาตัวเมีย แต่ไม่รู้ตัวผู้ไปไหน เอาละ นี่นะ ตอนนี้นะทุกคน ตอนนี้ก็ฝนกำลังมานะ นู่นฝนมาเขียวเลย เอ้ย สีฟ้า สีเขียว นี่ปลากัดนะ แล้วใครที่จะสั่งปลากัดนะ ก็สั่งได้นะ ผมสมเอง ผมสมเอง มันอยู่ที่บ้านนะ ปลากัดที่ผมช้อนมาเอาไปสมกับตัวเมียของปลาหม้อนะทุกคน กัดเก่งมาก ใครที่จะสั่งเดี๋ยวขึ้นชื่อเฟซไว้ให้นะ ไป วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ นี่ไง วันนี้ที่เราได้มา มีแต่เขียวๆ ฟ้าๆ นะ เดี๋ยวกลับไปจะไปผสมอีก เอาไปขาย ตอนนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคน เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ไปกัน แต่ไม่น้องๆ นะ มาเพื่อน้องๆ เลยทีนี้ กว่าจะมาถึงทุกคน ฝนมันตก เฮ้ย เฮ้ย สบาลาเฮวทุกคน สบาลาเฮว โอ้ย เห็นไหมบังเอียด สบาลาเฮวนี่ ตัวเติบเลยบังเอียด งูด้วยบังเอียด ไม่ใช่ปลาเหลยบังเอียด งู <laughs> ตกใจหมดทุกคน อย่าไปกลัวนะของแบบนี้ <laughs> กลัวทำไมเลยทุกคน บ้องหลาดูที่กลัว นึกว่าปลาเหลยนะทุกคน นี่เลย นึกว่าปลาเหลย โอ้ย ปลาเมีย ตัวเมียสวยนะ เก็บก่อน สวย ตัวเมียสวยมาก เก็บก่อน นี่ เป็นคอกเลยสามตัว ช้อนต่อนะ มันไม่หลุดนะทุกคน เห็นไหม มันไม่หลุด เห็นไหม บอกแล้วไม่หลุด แต่ไปหมดแล้วทุกคน เห็นไหม ศูนย์ กลับบ้านดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเจออีก เอาใส่ถุงก่อน ตัวเมีย
เมื่อกี้อะไร
นึกว่าปลาเหลย ตัวเมียสวย มาแล้วทุกคน <laughs> มาแล้ว เห็นไหมทุกคน <laughs> ดำปื๊ด ดำปื๊ดเลยทุกคน เขียวด้วยนะ อ่อนหล่อทุกคน ไม่ได้เลย ไม่ได้แล้ว จบแล้ว จบแล้ว บังซอน จบแล้ว กลับบ้านดีกว่า ไม่รู้จะไปซ่อนตรงไหนเลยทุกคน เดี๋ยวเอาหญ้านี้ดีกว่าทุกคน เอาหญ้านี้ไปผสมลูกปลา ใครที่สนใจลูกปลากัด บ้านผสมปลา ปลาหม้อนะ สั่งได้นะ สั่งทางเฟซเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ สามตัวร้อยนะทุกคน นี่ได้อีกแล้วตัวเมีย ตัวผู้ไม่รู้ไปไหน ตัวผู้ไปหาเมียอื่น เพราะว่าตัวผู้ไปหาเมียน้อย ตัวผู้บอกเมียหลวงไม่ชอบนะ <coughs> บทเรียนหมดทุกคน แต่ปลาไปแล้ว ไม่ได้ทุกคน เอาหญ้ากลับบ้านดีกว่า เอาหญ้ากลับบ้านดีกว่า นี่ ไม่รู้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ นี่ ไม่รู้หญ้าอะไรนะ แต่เพาะปลากัดดีมากเลย นี่หญ้านี่ เพาะปลากัดโคตรดีเลยดู เอากลับไปสักหน่อยเด้อ